สวัสดีครับ กล้องติดรถยนต์ 70mai Dash Cam Omni เนี่ยมันก็คือกล้องติดรถยนต์ที่แปลกแหวกแนวที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับ เพราะมันคือกล้องติดรถยนต์ที่สามารถหมุนเก็บภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา ผมรีวิวตัว 70mai omni รุ่นแรกไปแล้วนะตอนปี สองพันยี่สิบสอง ก็แบบ สองถึงสาม ปีที่แล้วได้รับความสนใจไม่น้อยเลยนะ ผ่านไปหลายปีสเปคของตัวแรกเนี่ยมันเริ่มจะเก่าแล้วนะ ตัวแรกเนี่ยถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เอง วันนี้ครับได้เวลาแล้วกับการอัปเกรดมาเป็นเจเนอเรชันที่สองนะครับกับตัว 70mai Dash Cam สี่ เค Omni ตัวนี้ผมกล้าพูดเลยครับว่ามันเป็นกล้องติดรถยนต์ที่ล้ำที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าฟีเจอร์จัดเต็มจริงๆนะครับ เริ่มจากความคมชัดของภาพเลยคราวนี้ให้มาเป็นเซ็นเซอร์ สี่ เค รองรับการเชื่อมต่อกล้องหลัง รองรับการดูภาพสดออนไลน์ผ่าน สี่จี มีโหมดจอดรถที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ AImotiondetection นะครับ ตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยแล้วก็หันตามบุคคล นอกจากนี้แล้วเนี่ยมีอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาบ้างเดี๋ยวมารับชมรีวิวเต็มกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ลองกันเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็น dashcam สี่ เค Omni นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอช ดี อาร์ Set นะ ที่มาพร้อมกับตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็จะเป็นตัว 70mai สี่ จี Hardwire Kit นะครับ ให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ สี่ จี ดูภาพออนไลน์ได้ แล้วก็จะมีตัว Polarized Filter แล้วก็เมมผมจะใช้เป็นของ 70mai นะครับ โอเค ก็จะเป็นเซตนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง อันนี้ก็จะเป็น 70mai Omni เวอร์ชันสอง นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ดูผิวเผินเนี่ยก็คือเหมือนกับตัวแรกนะ แต่ว่ามีรายละเอียดหลายจุดเลยที่ต่างกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ขอวางไว้ก่อน แล้วก็จะมีตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลังที่มากับตัวนี้ก็จะเป็นรหัส อาร์ ซี สิบสี่ นะครับ เป็นกล้องหลังที่เป็น เอช ดี อาร์ ถัดไปครับสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีสายนะครับ สายตัวนี้ก็จะเป็นหัว Type C นะครับ ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ความยาวของสายตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า เมตรนะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับเสียบกับช่องจุดบุหรี่ของ 70mai เนี่ยก็จะมีมาให้ สอง ช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นสายเชื่อมต่อกล้องหน้าไปที่กล้องหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะขาดไปไม่ได้เลย นี่ก็คือตัวชะแลงนะครับสำหรับช่วยในการเก็บสายไฟ แล้วก็ในซองคู่มือนะครับ ในนี้ก็จะมีตัวแผ่นไฟฟ้าสถิตนะครับ แผ่นไฟฟ้าสถิตก็จะให้มาสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเนี่ยอย่างละสองชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานก็เล่มค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็มีภาษาไทยมาให้ด้วย อธิบายได้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับ อันนี้โอเคเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะมีตัวอะไหล่เทปกาวนะครับ มีมาให้หนึ่งชุดสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ส่วนที่มากับตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีแปะมาให้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็มาดูที่รูปร่างหน้าตาของกล้องติดรถยนต์ 70mai Dash Cam สี่ เค Omni ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตัว Dashcam Omni เนี่ยเป็นกล้องติดรถยนต์ที่หน้าตาแปลกแล้วก็แตกต่างจากกล้องติดรถยนต์ทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่เขาออกเวอร์ชันแรกมาจนเวอร์ชันสองเนี่ยก็ยังไม่มีค่ายไหนนะครับที่ทำกล้องติดรถยนต์หน้าตาที่เป็นแบบนี้ออกมา จุดเด่นของมันเลยเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะก็คือตัวกล้องเนี่ยมันสามารถหมุน pan แบบนี้ได้นะครับ หมุนมา สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยแบบนี้ แต่นี้แนะนำว่าอย่าหมุนด้วยมือเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเฟืองข้างในมันจะพัง การยึดติดกับกระจกหน้ารถของตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เป็น plate นะครับ plate ตรงนี้แล้วก็จะมีเทปกาวที่เป็นสองหน้านะครับ แปะไปที่แผ่นสูญญากาศแล้วก็แปะไปที่กระจกหน้ารถ ตัว plate ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราแปะไปที่กระจกหน้ารถของเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถบิดตัวกล้องได้นะครับ บิดแล้วก็ตัว plate มันก็จะออกมาแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับองศามุมมองได้นะครับ ตัวนี้เวลาที่ติดก็สามารถก้มเงยได้นะครับ ด้านในตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็จะมีแค่ช่องระบายอากาศ แล้วก็ข้อมูลชื่อรุ่นต่างๆ แล้วก็ที่ฐานที่พับได้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตอยู่สองพอร์ตนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับต่อไฟเข้าตัวกล้อง แล้วก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อกล้องหลังนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งข้างตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัว micro เอส ดี card แล้วก็สำหรับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับอยู่ สาม ปุ่ม จะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มขึ้นลงเลื่อนเมนูต่างๆ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเลย รุ่นนี้ไม่ได้เน้นหน้าจอที่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็สามารถมองเห็น preview ต่างๆ ได้ แล้วก็ที่หันหน้าเข้าห้องโดยสารอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ช่องด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพงนะครับ ส่วนช่องอื่นๆของตัวกล้องเนี่ยทั้งด้านใต้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นช่องระบายอากาศหมดเลยนะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วย ก็เพื่อให้มั่นใจได้ครับว่าเวลาที่มันทำงานแล้วตัวกล้องร้อนๆเนี่ยจะสามารถทำงานในสภาวะอากาศที่ร้อนได้โดยที่มันไม่แห้งนะครับ โอเค รอบๆกล้องของรุ่นใหม่เนี่ยก็จะประมาณนี้ ก็ดูทั่วไปแล้วเนี่ยเออมันก็เหมือนกับรุ่นแรกใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายจุดที่แบบไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะ อย่างแรกเลยครับ ขนาด อันนี้คือรุ่นแรกครับ อันนี้คือรุ่น สอง รุ่น สอง หรือว่าตัว สี่ เค เนี่ยคือแบบใหญ่กว่ารุ่นแรกที่เป็น Full เอช ดี อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับ ตัวใหม่ก็ใหญ่ขึ้นด้วย ตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้ว แล้วก็ตัวใหม่อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ตัวเลนส์กล้องนะครับ ตัวเก่าเนี่ยความคมชัดอยู่แค่ Full เอช ดี ตัวใหม่นะครับ สี่ เค อ่าแล้วก็เรื่องของช่องระบายอากาศเนี่ยรุ่น สอง ที่เป็นเซนเซอร์ สี่ เค เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาหลายจุดนะครับ ตัว plate เนี่ยเป็นระบบหมุนเหมือนกันแต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะครับ ใช้ร่วมกันไม่ได้ แล้วก็พอร์ตของตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าอะพอร์ต ยู เอส บี Type C จะอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตจ่ายไฟ ส่วนพอร์ตจ่ายไฟของรุ่น สี่ เค เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ตรง plate เลย แล้วก็รุ่นแรกนะครับจะไม่สามารถใส่เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ ถ้า storage ในตัวเนี่ยมาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้แค่นั้น แต่รุ่น สี่ เค รุ่นใหม่เนี่ยตัวนี้จะสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้แล้วนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหม่ก็คือตัว เจ็ดสิบ mai Dash Cam สี่ เค Omni ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมเป็นตัว Super Capacitor แล้ว ทนทานทนร้อนแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะเสื่อมแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างหลักๆนะครับ ระหว่างตัวที่เป็น 70mai Omni ตัว Original กับตัวใหม่นะครับที่เป็นเซนเซอร์ สี่ เค โอเค ถัดไปนะครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งที่รถเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ set up การทำงานพื้นฐานของตัวกล้องก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการใส่ตัว micro เอส ดี card นะครับ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะรองรับการ์ดสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้แบบขนาดที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็speed ก็แนะนำให้แรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวกล้องเป็น สี่ เค การ์ดก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านที่เป็นตัวอักษรของตัวการ์ดเนี่ยหันหน้าเข้าด้านหลังนะครับ แล้วก็กดลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยการเชื่อมต่อตัวกล้องหลัง แล้วก็สายไฟ power นะครับ ยู เอส บี Type C อันนี้ผมก็เสียบมาจากที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือก่อนนะ โอเค ตอนนี้ตัวกล้องก็บูตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหน้าน้องหมีมาต้อนรับนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เจ็ดสิบ mai ได้เลยนะ วิธีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ทำการเปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธของโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินเข้าแอปแล้วเราก็กดบวกนะครับ ตัวแอปเนี่ยมันก็จะสแกนหาตัวบลูทูธของตัวกล้องนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันที่ตัวกล้องหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นในแอปเนี่ยก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปที่ตัวกล้องนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ตัวกล้องก็พร้อมที่จะติดตั้งแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการติดตั้งพร้อมกันครับ สำหรับการติดตั้งนะครับตัว เจ็ดสิบ mai Dash Cam สี่ เค Omni เนี่ยสามารถเชื่อมต่อไฟได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกเลยครับที่มากับในกล่องอยู่แล้วเนี่ยก็คือเสียบตัวเอ่อตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปที่ช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับแล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี-C ตัวนี้เนี่ยเข้ากล้องก็ปกติดีนะครับ อันนี้basic ถ้ารถสตาร์ทนะครับตัวกล้องก็มีไฟสามารถใช้งานได้ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้งานตอนจอดรถหรือว่าโหมดจอดรถโหมด เอ ไอ ต่างๆ ที่เฝ้าเวลาจอดได้นะครับ ถ้าอยากให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถทำงานโหมดจอดรถให้โหมด เอ ไอ เนี่ยมันทำงานตอนที่เราจอดรถคอยเฝ้าระวังต่างๆ ได้เนี่ยก็ต้องใช้คู่กับตัวสาย เจ็ดสิบ mai Dash Cam Hardwire Kit ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อไปที่ตัวกล่องฟิวส์ของรถยนต์นะครับให้มันมีไฟตลอดเวลาตอนที่ตัวรถดับไปแล้วตัวกล้องก็ยังทำงานได้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะมาติดตั้งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบ mai สี่ จี Hardwire Kit ตัวนี้ตามชื่อเลยครับทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ สี่ จี ได้นะครับมีการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ สามารถดูภาพสดได้ แล้วก็ทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถใช้งานโหมดจอดรถโหมด เอ ไอ ต่างๆเนี่ยได้เช่นกันนะครับตัว สี่ จี Hardwire Kit ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวโมดูลนะครับที่เราจะต้องใส่ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะครับ ก็สมัครแพ็กเกจมือถือให้เรียบร้อยนะครับ ให้พร้อมใช้งานแล้วก็ใส่ตัว Nano SIM เข้าไป รายละเอียดในการติดตั้งตัว Hardwire Kit ตัวนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้เลย
ส่วนใครที่ไม่ถนัดติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ ก็จะบอกว่าทาง เจ็ดสิบ mai เนี่ยเขาก็มีหน้าร้านที่เป็นหน้าร้าน Official ของเขาเองนะ ชื่อว่า 70mai Store and Service ที่นี่นะครับก็มีให้บริการติดตั้งแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ 70mai ใครอยากลองเล่นรุ่นไหนอยากลองจับของจริงก่อนเนี่ยก็สามารถมาได้ที่นี่เลยสำหรับการติดตั้งตัว Omni สี่ เค วันนี้นะครับผมก็ใช้เป็นตัว สี่ จี Hardwire Kit แล้วก็ต่อ Fuse Tap เข้าไป
ใครไม่สะดวกที่จะทำเองเนี่ยก็สามารถมาให้ที่ร้านเนี่ยติดตั้งให้ได้เลยสำหรับ เจ็ดสิบ mai Store and Service ตอนนี้ก็มี สอง สาขานะครับอยู่ในกรุงเทพก็จะมีที่กาญจนาภิเษกแล้วก็สาขาที่ผมมาวันนี้นะครับ Ramintra กม สิบสี่ อยู่ในปั๊ม Caltex เลย ส่วนค่าบริการแนะนำให้สอบถามกับทางร้านโดยตรงนะ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นแล้วก็แต่ละวิธีการติดตั้งเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันไปครับ
โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งตัว เจ็ดสิบ mai Dash Cam Omni สี่ เค เสร็จเรียบร้อยเลยครับ สดๆ ร้อนๆเลย ก็เสียงเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากตัวกล้องนะครับ แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ยก็จะมาจากตัว Omni สี่ เค เช่นกัน โอเค เดี๋ยวผมลองสั่งคำสั่งเสียงแบบง่ายๆก่อนดีกว่า Camera Reset ภาพที่ได้แล้วก็เสียงที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้
โอเคสำหรับเรื่องของการใช้งานนะครับ ผมว่าทุกคนต้องสงสัยแหละว่ากล้องตัวนี้เนี่ยทำไมตัวเลนส์มันจะต้องหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วนะครับ มันมีประโยชน์อะไรในการใช้งานอ่ะประโยชน์แรกเลยก็อย่างที่ demo ให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราสามารถสั่งให้ตัวกล้องเนี่ยหันซ้ายหันขวาหรือว่าหันเข้าห้องโดยสารได้นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์กับสายที่เป็นสายวิดีโอสาย vlog นะครับที่แบบอยากจะถ่ายทำวิดีโอท่องเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งตัวแรกมันก็ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้เป็นระดับ สี่ เค แล้วเพราะฉะนั้นโอ้ความคมชัดมันเนี่ยคือดีมากนะครับเอาไปใช้งานวิดีโอได้เลย แล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโหมดจอดรถนะที่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี เอ ไอ นะครับที่คอยตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยต่างๆ พอถ้าตัวกล้องมันเจอแบบพฤติกรรมหรือว่าคนที่น่าสงสัยรอบๆตัวรถแล้วเนี่ยพอมันเริ่มอัดปุ๊บอะมันก็จะหันตามเอ่อคนคนนั้นอะโดยอัตโนมัตินะครับหันไปรอบๆตัวรถเอง อันนี้เนี่ยมันก็ดีไงมันไม่เหมือนกับกล้องติดรถยนต์แบบทั่วไปใช่ไหมที่มันก็อยู่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวมันไม่สามารถหันไปดูตรงอื่นได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นสาย vlog นะครับคุณก็ยังได้ประโยชน์เกี่ยวกับเอ่อตัวเลนส์ที่มันหมุนได้ตรงนี้ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์ที่ผมเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ฉลาดของกล้องตัวนี้นะครับ ก็กล้องตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวมาสคอตนะครับ ชื่อน้องหมี ไมเอ็ก เนี่ยอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ แล้วน้องก็จะทำหน้าแบบ random ต่างกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนได้นะครับ เผื่อแบบใครขับรถแล้วเหงาๆนะครับ ก็เหมือนมีน้องหมี ไมเอ็ก เนี่ยอยู่คอยเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวน้อง ไมเอ็ก เนี่ยก็สามารถรับคำสั่งเสียงได้นะครับ ก็คำสั่งเสียงเนี่ยตอนนี้จะรองรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีกหลายภาษานะครับ แต่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทย เดี๋ยวลองไปใช้กันดู สำหรับคำสั่งแรกนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งในการถ่ายวิดีโอฉุกเฉินต่างๆนะครับ ซึ่งนอกจากตัวกล้องตัวนี้ที่มันจะสามารถบันทึกวิดีโอฉุกเฉินได้เมื่อเจอแรงกระแทกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพูดคำว่า record video ตัวกล้องก็จะเริ่มทำการบันทึกนะครับวิดีโอ สามสิบ วินาที ซึ่งตัววิดีโอฉุกเฉินของกล้องตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้บันทึกหลังจากที่เกิดเหตุการณ์หรือว่าเราสั่งให้บันทึกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะมีการ pre-roll นะครับ คือบันทึกล่วงหน้าไปก่อนก่อนที่เราจะพูด หรือว่าก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเนี่ยบันทึกก่อนหน้านั้น สิบ วินาทีด้วย แล้วก็คำสั่งถัดมานะครับ ก็จะเป็นการสั่งให้ตัวกล้องเนี่ยหันซ้ายหันขวาไปนะครับ ก็จะมีตัว capture left ตัวกล้องก็จะหันไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งเป็น capture right ตัวกล้องก็จะหันมาทางขวานะครับ แล้วก็ถ้าสั่งเป็น capture inside ตัวกล้องก็จะหันมาถ่ายในห้องโดยสารแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ตัวเลนส์เนี่ยกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็พูดว่า camera reset ก็จะกลับไปที่ค่าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งไว้เป็นข้างหน้านะ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งคำสั่งนะครับสำหรับสาย vlog ที่จะให้ตัวกล้องเนี่ยถ่าย pan ไปรอบๆนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็มาที่ห้องโดยสารเลย ก็จะใช้คำสั่งว่า shoot vlog
เตรียมพร้อมเพื่อกล่าวสวัสดีกับกล้อง
อ่าแบบนี้นะครับ ตัวกล้องก็จะหันมาแล้วก็ถ่ายรอบๆนะครับพอเสร็จแล้วตัวกล้องก็จะกลับไปที่ตำแหน่งด้านหน้าเหมือนเดิม คำสั่งในการสั่งงานผ่านเสียงเนี่ยมีคำสั่งไหนบ้างเดี๋ยวผมก็จะ list ไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าสำเนียงแบบไทยๆเนี่ยสามารถสั่งงานได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน take photo เนี่ยก็ยังถ่ายได้นะครับ คำสั่งที่ผมคิดว่ายากสุดเนี่ยก็คือ shoot vlog เนี่ยแหละคือแบบมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับคำสั่งนี้นอกนั้นอ่ะได้หมด แล้วก็อีกฟีเจอร์นะครับที่เป็นฟีเจอร์ smart ของกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับหรือว่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ การช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ยก็จะมีเตือนทั้งหมด ห้า แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือจะเป็นการเตือนแบบเวลาที่เราใกล้รถคันหน้ามากเกินไปนะครับ เตือนการชนรถคันข้างหน้า
คำเตือน รถข้างหน้า
อันที่สองเตือนรถออกนอกเลน
การออกนอกเลน
อันที่สามจะเป็นการเตือนการขับเข้าใกล้มอเตอร์ไซค์
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
แล้วก็จะเป็นการเตือนเมื่อเจอคนเดินข้างถนน
ระมัดระวังคนเดินถนน
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเนี่ยเออเคลื่อนตัวนะครับตอนที่จอดติดไฟแดงอยู่
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
ซึ่งสำหรับฟีเจอร์ เอ ดี เอ เอส เนี่ยก็มี condition ในการใช้งานอยู่นะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยจะต้องจับ จี พี เอส ได้นะ แล้วก็หลังจากที่เปิดโหมด เอ ดี เอ เอส แล้วเนี่ยเราจะต้องมาขับบนถนนนะครับ ให้ความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ ห้า นาทีนะครับ ให้ตัวกล้องเนี่ยมัน calibrate ได้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถใช้งาน เอ ดี เอ เอส ได้ สำหรับตัวไฟล์นะครับ ตัวนี้กล้องหน้าเนี่ยก็ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony Starvis สอง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในตัว เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปในวงการกล้องติดรถยนต์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ไฟล์ที่คุณภาพดีที่สุดณตอนนี้นะครับที่จะมีในกล้องติดรถยนต์สำหรับ frame rate ที่บันทึกได้นะครับ ถ้าใช้กล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยจะสามารถบันทึกได้ถึง หกสิบ เฟรมต่อวินาที แต่ถ้าบันทึกหน้าหลังนะครับจะเหลือที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนการบันทึกในยามค่ำคืนเนี่ยตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าตัว Sony Starvis สองเนี่ยจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างใหญ่ทำให้รับแสงได้เยอะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีรูรับแสงอยู่ที่ขนาด เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสงเข้าได้เยอะนะครับ ภาพก็สว่าง ส่วนกล้องหลังนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนรุ่นก่อนเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับรหัส อาร์ ซี สิบสี่ ก็จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ตระกูล Sony Starvis สอง เช่นกันตัวนี้รหัสเซ็นเซอร์เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสอง รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยรูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ก็ทำให้สามารถเก็บแสงเนี่ยได้มากขึ้นเช่นกันแล้วก็ตัวนี้ก็รองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยผมว่ากล้องหลังของตัวนี้เนี่ยปรับปรุงมาได้เยอะมากนะครับนี่ขนาดว่าฟิล์มหลังเนี่ยค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็ยังแถมติดแถบไล่ฝ้าอีกในยามค่ำคืนก็ยังสามารถอ่านป้ายทะเบียนได้อยู่แล้วก็เห็นเหตุการณ์ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็สำหรับ 70mai Dash Cam สี่ เค Omni เนี่ยก็จะมีตัวอุปกรณ์เสริมนะครับเป็น Polarized Filter เอาไว้สำหรับตัดแสงสะท้อนใครที่เล่นกล้องมาตัวนี้ก็น่าจะรู้จักอยู่นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็ใส่ไปที่หน้าเลนส์นะแล้วก็ทำการหมุนหน้าเลนส์เพื่อหาองศา Polarize หรือว่าองศาที่ตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันตัดแสงสะท้อนแสงที่เป็นแสงสะท้อนจากคอนโซลแล้วก็กระทบขึ้นไปที่กระจกหน้ารถเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะแต่ว่าการใช้ตัว Polarize Filter เนี่ยก็อาจจะมีข้อเสียเหมือนกันก็คือกระจกรถบางรุ่นนะครับที่ติดฟิล์มมาอย่างเช่นคันของผมเนี่ยมันจะเป็นสีแบบสายรุ้งนะครับบนกระจกแล้วก็ถ้ารถของคุณฟิล์มหน้าค่อนข้างมืดเนี่ยผมไม่แนะนำให้ติดฟิลเตอร์เพิ่มนะครับเพราะว่าภาพเนี่ยมันจะมืดไปกว่าเดิมอีก ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการอ่านป้ายทะเบียนนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น สี่ เค เพราะฉะนั้นระยะที่ สองถึงแปด เมตรเนี่ยมันอ่านได้อยู่แล้วนะครับสบายมากเดี๋ยวเราข้ามไปที่ สิบ เมตรเลย ก็ที่ สิบ เมตรเนี่ยผมคิดว่ายังอ่านได้อยู่นะครับแล้วก็ที่ สิบสอง เมตรเนี่ยสามารถอ่านได้บางตัวก็คือพอได้อยู่แล้วส่วนที่ สิบสี่ เมตรขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าไม่สามารถอ่านได้แล้วเพราะฉะนั้นระยะที่อ่านได้ของกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรครับส่วนกล้องหลังสำหรับตัวนี้นะครับก็ที่ สอง เมตรเนี่ยสามารถอ่านได้ที่ สี่ เมตรเนี่ยก็พออ่านได้อยู่ส่วนที่ หก เมตรเนี่ยผมคิดว่าอาจจะพออ่านได้ครับแต่ว่าตำแหน่งที่ผมติดตั้งเนี่ยมันโดนเส้นไล่ฝ้าบังพอดีภาพมันก็เลยออกเบลอๆหน่อยนะครับผมเลยคิดว่ากล้องหลังสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะอ่านได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก เมตรครับสำหรับขนาดไฟล์นะครับกล้องตัวนี้ก็บีบอัดเป็นแบบ เอช สองหกห้า นะรวมกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม เมกะไบต์ต่อ หนึ่ง นาทีถ้าเอามาคำนวณเป็นขนาด micro เอส ดี card กับเวลาที่บันทึกได้นะครับการ์ดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยจะสามารถบันทึกได้ที่ หกจุดหก ชั่วโมงก่อนที่ไฟล์เก่าที่สุดเนี่ยจะโดนเขียนทับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าควรจะใช้การ์ดที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ขึ้นไปนะครับซึ่งตัวนี้รองรับมากที่สุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ก็จะบันทึกได้ประมาณ ยี่สิบหกจุดสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนที่ไฟล์เก่าที่สุดเนี่ยจะโดนเขียนทับ
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งสำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยก็มีหน้าจอนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็สามารถใช้งานตั้งค่าแบบตั้งค่า basic ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ก็ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าเปิดปิดหน้าจอนะ ใครจะพักหน้าจอก็สามารถกดเปิดปิดได้ แล้วก็ปุ่มขึ้นลงตรงนี้นะครับ พอกดไปเนี่ยก็จะเป็นการเข้าเมนูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็เป็นเมนูใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ค่อนข้าง basic ก็จะมีการตั้งค่าเปิดปิด Wi-Fi เปิดปิดการบันทึกเสียง เปิดปิดเสียงตัวกล้อง เปิดปิดเออลายน้ำในวิดีโอนะครับ watermark เปิดปิดการดูระยะไกล
แล้วก็จะเป็นการเปิดปิดโหมดจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นการ format card การ reset ตัวกล้องนะครับ ค่อนข้าง basic ครับสำหรับการใช้งานตั้งค่าในตัวกล้อง เดี๋ยวต่อไปมาดูในแอปพลิเคชันดีกว่าว่าตั้งค่าอะไรได้บ้างสำหรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก่อนนะ อันนี้ยังไม่ใช่การเชื่อมต่อผ่าน สี่จี นะครับ เป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยตรงเลย Wi-Fi ของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi หก นะครับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นความแรงในการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยก็คือค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ในหน้าของแอปพลิเคชันอันนี้ก็เหมือนกับ เจ็ดสิบ ไมล์ทุกรุ่นนะครับ ก็คือเราสามารถ snapshot ภาพนิ่งเนี่ยเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอัลบั้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มที่ตัวกล้องเนี่ยบันทึกวิดีโอเก็บไว้นะครับ ก็จะอยู่ในนี้แหละ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคลิปไหนอ่ะสมมุติผมเอาคลิปนี้แล้วกัน ก็สามารถกดดูได้นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบ ไมล์เนี่ยเขาก็จะมีการ overlay กราฟิกเท่ๆลงไปในวิดีโอเช่นกันนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น อาร์ เอส Effect พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้คลิปนี้ลงบนโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็แค่กดดาวน์โหลด โอเค เพียงเท่านี้ครับ ตัวไฟล์ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เออ ก็ถือว่าโหลดเร็วใช้ได้นะครับ อันนี้ไฟล์ สี่ เค เนี่ยที่ความยาว สาม นาที ใช้เวลาดาวน์โหลดไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ค่อนข้างเร็วเลย โอเค ตอนนี้ไฟล์ก็ไปอยู่ในตัว local album แล้วนะครับ เราก็สามารถกดดูได้แล้ว ไฟล์ตัวนี้ก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี map บอกด้วยนะว่าตอนที่เราขับขี่อยู่เนี่ยความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็อยู่บนถนนเส้นไหนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ตัว อาร์ เอส Effect เนี่ยฝังในวิดีโอด้วยเราก็กด Synthesize อาร์ เอส Effect นะครับ เออตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็จะทำการประมวลผลแล้วก็บันทึกไฟล์วิดีโอพร้อมกราฟิกเท่ๆเนี่ยลงในอัลบั้มของโทรศัพท์มือถือนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องรอประมวลผลเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีแบบกราฟิกอะไรค่อนข้างเยอะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่า อย่างแรกเลยก็จะเป็นการบีบอัดนะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกเป็น เอช สองหกห้า ได้นะครับ ไฟล์ก็จะเล็กกว่า แล้วก็คมชัดมากกว่า แล้วก็ Video Resolution นะครับ ตั้งไว้สูงสุดอยู่แล้ว สี่ เค นะครับ เอช ดี อาร์ แล้วก็ หนึ่ง คลิปความยาวเท่าไหร่นะครับ ผมใช้เป็น หนึ่ง คลิปเนี่ยความยาว สาม นาทีนะครับ แล้วก็พวกลายน้ำต่างๆที่ฝังอยู่ในวิดีโอ อันนี้ก็สามารถมาเลือกเปิดปิดได้นะ เผื่อใครจะถ่ายเป็น vlog แล้วไม่อยากให้มันมีข้อมูลอะไรขึ้นด้านล่างของวิดีโอเนี่ยสามารถมาเปิดปิดได้ Anti Flicker นะครับ การป้องกันพวกไฟถนนมันกระพริบนะครับ ในตอนกลางคืนเรามาตั้งเป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าการหมุนเลนส์กล้องนะ คือตัวเลนส์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าตอนที่ตัวกล้องมันบูตขึ้นมาเนี่ยจะให้ถ่ายด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับ เราสามารถมาตั้งค่าได้แล้วก็เซฟเป็นมุมมองเก็บไว้ได้เลย แล้วก็ในตอนจอดรถนะครับ เราก็สามารถมาตั้งได้เช่นกันว่าในตอนที่เราจอดรถเนี่ยจะให้ตัวเลนส์มันหมุนด้านไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนที่จอดรถนะครับ ผมจะชอบให้ตัวเลนส์เนี่ยหมุนมาถ่ายในห้องโดยสารนะครับเผื่อเกิดอะไรขึ้นหรือว่าผมลืมอะไรเนี่ยจะได้เห็นนะครับแบบนี้ แล้วก็จะเห็นกระจกด้านข้างของตัวรถด้วยนะครับ เผื่อแบบใครมาแอบมองหรือว่าใครเปิดประตูชนอะไรแบบนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นโหมดจอดรถนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าได้ว่าจะให้โหมดจอดรถเนี่ยทำงานกี่ชั่วโมงหลังจากที่ดับรถแล้วนะครับสำหรับโหมดจอดรถของตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเลยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลย basic สุดก็คือจะเป็นการตรวจจับแรงกระแทกนะครับ เมื่อตัวกล้องมันได้รับแรงกระแทกก็จะตื่นมาบันทึก โหมดที่สองเนี่ยก็จะเป็นโหมด AImotiondetection นะครับ เมื่อตัวกล้องตรวจจับเออความเคลื่อนไหวที่แบบน่าสงสัย หรือว่าคนที่น่าสงสัยเข้ามาใกล้ๆตัวรถได้เนี่ย ตัวกล้องก็จะตื่นขึ้นมาบันทึกแล้วก็หันตามนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น time lapse นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกแบบเหลื่อมเวลา เราก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ตั้งความ sensitive ของเหตุการณ์ต่างๆ ได้ แล้วก็ vehicle battery protection นะครับ ตรงนี้เราก็มาตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ตัวกล้องเนี่ยทำงานจนถึงแบต สิบสอง โวลต์ของรถยนต์เนี่ยตกลงมาจนถึงแรงดันเท่าไหร่นะครับ เออถ้าไม่อยากเสี่ยงว่าแบบรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ตั้งไว้สูงๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ตั้งไว้ที่ สิบสองจุดสาม โวลต์นะ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าเรื่องเสียงครับ เสียงที่พูดออกมาจากลำโพงของตัวกล้องตัวนี้เนี่ยรองรับภาษาไทยนะครับ แต่ว่าคำสั่งเสียงที่สั่งเข้าไปที่ตัวกล้องอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ Standby นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันน้องหมี MiX นะครับ แต่ใครจะเปลี่ยนเป็นนาฬิกาหรือว่าให้จอเนี่ยดับไปเลยหรือว่าติดเป็นวิดีโอ preview ตลอดเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น sync เส้นทางการเดินทาง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดให้มัน sync ข้อมูลได้นะครับ การเดินทางต่างๆของรถยนต์ของเราเนี่ยมันก็จะ sync เข้าไปในแอปนะครับ ฟีเจอร์นี้พ่อบ้านน่าจะกังวลกันนะครับ ว่าเราขับรถไปไหนบ้างเนี่ยก็สามารถดึงข้อมูลมาที่โทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ให้ตัวกล้องเนี่ย sync ข้อมูลอัตโนมัติเมื่อเชื่อมต่อกับตัวกล้องแล้วเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่าตัวข้อมูลเนี่ยพอ sync เสร็จแล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ตรงเครื่องหมายคนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ใน driving route นะครับ กดเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถดูเส้นทางการขับขี่ของเราได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับตัว สี่จี Hardwire Kit นะครับ เพิ่มการเชื่อมต่อตัว สี่จี ให้กับตัวกล้อง สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นการดูภาพนะครับ ดูภาพสดของตัวกล้องเนี่ยผ่าน สี่จี อ่ะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัวกล้องก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถดูกล้องได้นะครับ แล้วเราสามารถหมุนได้ด้วย อ่ะก็ถามว่า delay ไหมก็ delay ประมาณนิดนึงครับ ประมาณ สอง วินาที อ่ะเดี๋ยวผมลองยกมือขึ้นปุ๊บ อ่ะไม่ถึง สอง วินะ น่าจะประมาณ หนึ่ง วินาที ก็ delay ไม่เยอะมากครับ สามารถหมุนไปหมุนมาได้ อ่า คนขับรถของเรานะครับ มากับใครเราก็สามารถเห็นได้เลยนะ pan ได้แบบนี้เลย ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถดูได้ทั้งตอนจอดรถ แล้วก็ตอนที่รถยนต์สตาร์ทอยู่วิ่งอยู่ก็สามารถดูได้เช่นกัน โอเค แล้วนอกจากนั้นนะครับ ก็สามารถดูตำแหน่งของรถยนต์ได้นะว่าตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งไหนก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ Alarm Center ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกนะครับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับแรงกระแทกได้ การตรวจจับคนที่น่าสงสัยได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ จะเห็นภาพ preview นะครับ เป็นวิดีโอ preview snapshot ขึ้นมา ไฟล์คลิปตรงนี้เนี่ยก็จะถูกบันทึกอยู่บนคลาวด์นะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ สามสิบ วินาทีต่อหนึ่งคลิป แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการดูค่าของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ หน้านี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าดูยังไง แต่คิดว่าน่าจะเป็นค่าล่าสุดนะครับที่ตัวกล้องมันบันทึกไว้ก่อนที่เอ่อตัวกล้องมันจะหยุดทำงาน ประมาณนี้ครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Omni สี่ เค ครับ สุดท้ายเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับกับกล้องติดรถยนต์ตัวนี้ ผมคิดว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กล้องติดรถยนต์ที่เป็นมากกว่ากล้องที่แบบบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะ อยากจะเอามาถ่าย vlog หรือว่าเอามาทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียตัวนี้ก็จบเลยในตัวเดียว แล้วก็ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้การบันทึกในตอนจอดรถเนี่ยที่ advance มากขึ้นนะครับ แบบติดตามคนได้แล้วก็สามารถ pan ดูรอบๆได้นะครับในตอนที่เราจอดรถอยู่กล้องรุ่นนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าแทบจะ perfect มีทุกอย่างที่ผมต้องการแล้วนะ อะไรที่ผมบ่นไปก่อนในคลิปก่อนๆอย่างเช่นเออเขาไม่ยอมใช้เป็น supercapacitor สักทีหนึ่งเนี่ยรุ่นนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็น supercapacitor เรียบร้อย แต่ก็มีเพิ่มนิดหน่อยครับที่อยากจะให้ทำได้ อย่างแรกเลยก็คือการที่ดูผ่าน สี่จี เนี่ยอยากจะให้ได้ยินเสียงในห้องโดยสารด้วย คือตอนนี้มันดูได้แค่ภาพนะครับไม่มีเสียง หรือว่าสามารถให้พูดคุยสองทางกับคนที่อยู่ในรถได้เลยแล้วก็สำหรับการแจ้งเตือนเหตุการณ์ต่างๆนะครับของ เจ็ดสิบ mai เองเนี่ยยังไม่มีการแจ้งเตือนเมื่อเราสตาร์ทรถหรือว่าดับรถ แล้วก็ฟีเจอร์ Geofencing ก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ Driving Route นะครับหรือว่าการบันทึกเส้นทางในการเดินทางเนี่ยตัวกล้องกับมือถือเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกันผ่าน Wi-Fi ก่อนเส้นทางมันถึงจะ sync เข้าโทรศัพท์ไหนๆตัวนี้มันต่อ สี่จี ได้แล้วก็อยากให้เส้นทางในการเดินทางเนี่ยมัน sync อัตโนมัติเลยนะครับผ่าน สี่จี สำหรับราคาเริ่มต้นของตัว เจ็ดสิบ mai Dash Cam สี่ เค Omni นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท รวม Memory Card ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับ แถมตัว filter Polarize เนี่ยฟรี ใครสนใจก็สามารถกดดูที่แบนเนอร์ pop-up ที่ขึ้นมา หรือว่ากดดูในลิงก์ในคำบรรยายได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ